องเมือง เรามีป่าไม้ สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่องน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินหน้าประเทศไทยตอนมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนกับกัมพูรชนีนะครับวันนี้วันอังคารมาพบกันเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ แหมวันนี้นะคะ เรานั่งอยู่ในที่ที่สวยงามมากเลยนะคะ
ครับ นั่นแหละฮะที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลอายุกว่า100 ปีนะครับแล้วก็บรรยากาศ
โอ้โห
ทั้งหลายนะครับในบริเวณทำเนียบรัฐบาลตอนนี้นะครับสาเหตุที่เราสองคนมานั่งอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าเมื่อเช้านะครับเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะฮะสำหรับประสบกนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการจัดงาน รวมพลังแห่งความภักดีนะครับตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศเชิญชวนนะฮะและนี่ครับบรรยากาศเมื่อเช้าตอนเวลาใกล้ๆจะ8
อืม
โมงเช้านะครับ ก็ข้าราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับบรรดาท่านรัฐมนตรีนะฮะ ทุกกระทรวงนะครับ ก็มารวมกันที่นี่ในชุดปกติขาวและนี่ฮะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เดินเข้ามาในบริเวณงานนะครับ นี่ข้าราชการเตรียมพร้อมนะครับมีประชาชนนะฮะร่วม ในกิจกรรมงานรวมพลังแห่งความภักดีนี้ด้วยนะครับ นี่แหละฮะเป็นภาพกว้างนะครับ และในช่วง8 โมงเช้านะฮะท่านนายกรัฐมนตรีก็นำร้องเพลงชาตินะครับ นำร้องเพลงชาติและหลังจากนั้นท่านก็นำกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณนะฮะ นี่นะครับดังกึกก้องไปทั่วทำเนียบรัฐบาล แล้วหลังจากนั้นก็ ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันนะครับนี่ประชาชนก็มากันเต็มอาณาบริเวณไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ภาพนี้เรียกว่าความจริงนอกจากทำเนียบรัฐบาลนะครับสถานทูตต่างๆทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนทั่วภูมิภาคเนี่ยนะครับก็มีการจัดร่วมกันเป็นการแสดงออกซึ่งพลังแห่งความภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะจะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ไว้เลยนะคะสำหรับวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นี่แหละครับ แล้วหลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีก็เข้าสู่ที่ประชุมครม.ตามปกตินะครับแล้วก่อนที่จะเข้าสู่วาระนะฮะซึ่งได้มีการเสนอกันมาเยอะเหลือเกินเนี่ยนะครับปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ปรารภเรื่องของวันพระราชสมภพคือวันที่
ค่ะ ค่ะ
5 ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประชาชนก็ถามมาเยอะว่าเอ๊ะถ้าจะจัดกิจกรรมทำอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะทำบุญทำอะไรเนี่ยจะทำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.ก็เห็นตรงกันว่าวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลก็สามารถดำเนินได้ตามปกตินะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับ
แล้วก็มติครม.วันนี้นะคะมีทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชนนะคะทุกกลุ่มเลย
โอ้โหฟังให้ดีนะฮะท่านผู้ชมฮะ
นะคะต้องฟังให้ดีฟังให้ชัดเลย
ต้องฟังให้ดีฟังให้ชัด
ค่ะ
ทุกกลุ่มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีรายได้น้อยเป็นเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการ SME
ค่ะ
เป็นประชาชนทั่วไปทั้งประเทศ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ1 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะจะเป็นวันครบ
ครับ
กำหนดปัญญาสมวานนะคะก็จะมีกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ50 วันและก็วันที่ 20 มกราคมนะคะปีหน้าก็จะครบ100 วันค่ะคุณกำภูคะ
วันนี้ที่ประชุมครม.ก็เลยมีมตินะครับอนุญาตให้ข้าราชการนะครับลูกจ้างหน่วยงานภาครัฐและก็รัฐวิสาหกิจทั้งหลายนี่นะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะลาเพื่ออุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลได้นะครับในโอกาส 50 วันก็ได้ในโอกาสครบ100
ค่ะ
วันก็ได้นะครับโดยให้ถือเป็นวันปกตินะครับสามารถรับเงินเดือนรับอะไรได้ต่างๆไม่ถือเป็นวันลานะครับแล้วใครก็ตามที่ไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับการลาอุปสมบท
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเข้าโครงการนี้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะขอใช้สิทธิ์วันลาอุปสมบทได้อีกนะครับนี่นะฮะ
อืม ค่ะ
ทั้งครบรอบ50 วันแล้วก็ครบ100 วันแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องร่วมในโครงการที่ภาครัฐเนี่ยรับรู้เป็นโครงการของภาครัฐ
ใช่ค่ะ
ในส่วนกลางเนี่ยในกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีวัดพิชยญาติการามเป็นศูนย์นะฮะหรือว่าวัดที่มหาเถรสมาคมกำหนดนะครับส่วนในต่างจังหวัดก็เป็นท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับจะกำหนดว่าวัดไหนที่จะเป็นโครงการแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อให้ ข้าราชการทั้งหลายหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับได้ศึกษาปฏิบัติพระธรรมวินัย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีหลักสูตรระยะสั้นที่กำหนดโดยมหาเถรสมาคมจัดให้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็2คราวก็จะเข้าร่วมทั้ง2คราวเลยก็ได้นะคะคราวละ9วันนะคะ
ครับ
เอาละค่ะเรื่องที่2นะคะผู้ที่ไปลงทะเบียนเอาไว้จำได้ใช่ไหมคะที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนที่3ธนาคารมีธกส.นะคะมีออมสินแล้วก็กรุงไทยไปขึ้นทะเบียนกันไว้เรียบร้อยวันนี้นะคะมีมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยออกมาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ไปดูกันเลยไหมคะ
ไปดูก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นมติวันนี้เลยนะฮะมาตรการเป็นยังไงนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ไม่ใช่เกษตรกรนะครับทำไมต้องบอกว่าที่ไม่ใช่เกษตรกรเพราะว่าก่อนหน้านี้มาตรการสำหรับเกษตรกรออกไปแล้วท่านผู้ชมจำได้ไหมครับสองคนก็มาเล่าให้ฟังแล้วแต่วันนี้เป็นมาตรการสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ไม่ใช่เกษตรกรนะครับฟังให้ดีนะฮะถ้าไม่มีรายได้เลยจนกระทั่งมีรายได้ไม่เกิน
ค่ะ
30,000 บาทต่อปีนะครับก็จะมีเงินนะฮะเข้าบัญชีให้ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะฮะในจำนวนนี้นี่มีประมาณสัก3 ล้านกว่าคนนะฮะ 3 ล้านกว่าคน
อืม ค่ะ
แล้วถ้าใครมีรายได้ 30,000 ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 100,000 จะมีเงินเข้าบัญชีให้ 1,500 บาทโดยรัฐบาลจัดให้ในโครงการนี้นะครับก็จะมีผู้ได้รับอานิสงส์นะฮะ5,400,000 คนนะครับใช้เงินงบประมาณทั้งหมด
ค่ะ
12,000 ล้านบาทเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ครอบคลุมก่อนหน้านี้เกษตรกรไปแล้วผู้มีรายได้น้อยในเมืองหรือว่าอาชีพอื่นๆก็จะมีสิทธิ์ได้ด้วย รัฐบาลเนี่ยต้องการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ
ค่ะ
ให้ประชาชนเนี่ยได้มีเงินหมุนเวียนนะครับอาจจะดูว่าจำนวนคนอาจจะไม่มากนักนะฮะ
เงินอาจจะน้อยหน่อยในความรู้สึกของบางคนแต่ว่าก็ช่วยบรรเทาได้
ครับ บรรเทาได้และที่สำคัญคือเป็นเงินรวมเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ 12,000 กว่าล้านนะฮะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะที่ไปลงทะเบียนไว้แล้วแล้วไปตรวจสอบในเว็บไซต์ชื่อของตัวเองนะคะในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรตอนนี้ชื่อของท่านไปอยู่ที่นั่นแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีชื่อนะคะให้เอาเอกสารหลักฐานที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้ที่ธนาคารไปยืนยันที่ ธนาคารของท่านที่ไปขึ้นทะเบียนรอบแรกนะอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้รับตามสิทธินี้เงินเนี่ย
ครับ
การไปเช็คชื่อเนี่ยนะคะให้ไปภายในวันที่15ธันวาคมแล้วเงินนี่ก็จะเข้าธนาคารภายในเดือนธันวาคม
ครับ ภายใน 15 ธันวาคมแต่ถ้าหากว่าใครบอกโอ้ยังไม่คราวที่แล้วไม่ได้ไปลงทะเบียน
ค่ะ โอ้ทำยังไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดอีกครั้งก็ให้รอฟังรายการนี้นะครับมติคณะรัฐมนตรีหรือฟังข่าวสารจากทางภาครัฐนะครับก็จะมีการนำเสนอออกไปเป็นระยะระยะนะครับก็ปีหน้านะฮะเป็นไปได้ว่าก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้อีกนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ต่อมานะคะแหมเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำนะลุ้นกันมาตั้งแต่อังคารที่แล้วนะคะ
เอาละเข้าแล้ว
เข้าแล้วค่ะ
นะครับวันนี้เข้าแล้วนะครับการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำล่าสุดนะฮะ
ค่ะ
คือท่านผู้ชมเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่า การกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเขามีคณะกรรมการเขาเรียกว่าองค์กรไตรภาคีคำว่าไตรภาคีคือประกอบด้วย3ส่วน
ค่ะ
3ส่วนมีใครบ้างตัวแทนนายจ้างนะฮะตัวแทนลูกจ้างแล้วก็ตัวแทนรัฐบาล3ส่วนเนี่ยคนละ5
อืม
5 5เท่ากันหมด
อืม ค่ะ
แล้วเวลาเขาจะปรับขึ้นอัตราค่าจ้างเนี่ยเขาพิจารณาอะไร
ดูอะไรคะ
ไม่ใช่ว่านึกเอาหรือว่านั่งมโนเอาแล้วกำหนดขึ้นมาคนอยากได้ก็อยากได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะดูว่าค่าครองชีพแต่ละจังหวัดเป็นยังไงสูงขึ้นหรือเปล่า
อืมค่ะ
อัตราเงินเฟ้อแต่ละจังหวัดเป็นแบบไหน
ค่ะ
ต้นทุนการผลิตนะฮะราคาสินค้าหมูเห็ดเป็ดไก่ค่าบริการทั้งหลายความสามารถของธุรกิจในจังหวัดนั้นๆเป็นยังไง
อืม ซึ่งแต่ละจังหวัดเขามีคณะอนุกรรมการนะคะที่ตั้งขึ้นมาในแต่ละจังหวัดไปดูสังคมเศรษฐกิจในแต่ละจังหวัดแล้วเสนอกลับขึ้นมาผลปรากฏว่านะคะขึ้นมาเนี่ยนะคะตั้งแต่5
ครับ
บาทถึง10 บาทไปดูกันเลยนะคะว่ามีจังหวัดไหนบ้าง
จังหวัดไหนบ้างท่านผู้ชมฮะใช้โทรศัพท์ถ่ายไว้เลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ชุดแรกที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงมี8จังหวัดยัง300เท่าเดิมนะคะนี่แหละค่ะชุมพรตรังปัตตานีนราธิวาสปัตตานียะลาระนองสิงห์บุรีนะคะ
อันนี้เพราะเห็นว่าทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงนะครับค่าครองชีพอะไรอัตราเงินเฟ้ออะไรต่างๆมันคงที่นะครับราคาสินค้าไม่ขยับนะ
ค่ะ ส่วนที่ขึ้นมา305 บาทขึ้นมา5 บาทมี49จังหวัดตามที่อยู่เนี่ยนะคะถ่ายรูปไปเลยนะคะ
ครับ มีเมืองกาญกาฬสินธุ์กำแพงเพชรจันทบุรีมหาสารคามมุกดาหารผมอ่านไม่หมดนะครับเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปเอาไว้
ค่ะ
เลยศรีสะเกษสกลนครนะครับ49จังหวัดนะฮะท่านผู้ชมครับ
ส่วนขึ้นมา8 บาทนะคะมีทั้งหมด13จังหวัดนะคะ แล้วก็ ขึ้นมา10 บาทมี7จังหวัดด้วยกัน7 จังหวัดเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะคะก็มีกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีภูเก็ตสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาครนี่แหละค่ะ
ครับ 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 คือจังหวัดเหล่านี้นะฮะเรียกว่าค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับราคาสินค้าขยับขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีกำชับในที่ประชุมครม.
ค่ะ อืม
ว่าฝากกระทรวงพาณิชย์ให้ช่วยดู
ค่ะ
เนื่องจากว่าการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำครั้งนี้ไม่ได้ปรับขึ้นเป็นการนำร่อง
แต่
เป็นการปรับขึ้นตามค่าครองชีพอัตราเงินเฟ้อที่สูงไปก่อนหน้านี้แล้วราคาสินค้าสูงแล้ว
คือ มันขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นไปแล้วค่าครองชีพปรับตามเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ผู้ประกอบการอย่าถือโอกาสไปปรับราคาสินค้าล่วงหน้าเด็ดขาด
ค่ะ
ท่านนายกใช้คำว่าอย่าปรับล่วงหน้าเด็ดขาดฝากกระทรวงพาณิชย์ช่วยดูด้วยนะครับ
ค่ะ อัตราใหม่จะมีผล1 มกราคมปี60นี้เลยนะคะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมีเรื่องอะไรอีกครับคุณรัชนีครับ
โอ้หลังจากที่เรามีมาตรการชะลอการขายข้าวนะคะในข้าวประเภท 2-3 ประเภทไปใช่ไหมคะ
ครับ
มีข้าวหอมมะลิกับข้าวขาวไปเรียบร้อยข้าวหอมปทุมเนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้มีอีกหนึ่งข้าวก็คือข้าวเหนียว
ครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยมีหลายข้าวพูดง่ายๆนะฮะทำข้าวเหนียวทำข้าวเจ้าข้าวเจ้ายังมีแบ่งอีกนะข้าวหอมมะลิข้าวปทุมข้าวชัยนาทข้าวสารพัดสารพันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ ไปดูตารางกันเลยนะคะให้ดูช่องสีเหลืองก่อนข้าวเปลือกเหนียว
นี่นะครับ สีเหลืองคือมติครม.วันนี้
ค่ะ
นะฮะ
นี่แหละค่ะก็สินเชื่อชะลอการขายข้าวนะคะให้ 9,500 บาทต่อตันนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ค่าเก็บแล้วก็ค่าปรับปรุงค่าเก็บรักษาค่ายุ้งฉางเนี่ยนะคะ
ค่ายุ้งนะฮะ
1,500 บาทต่อตันแล้วก็ค่าปรับปรุงค่าเก็บเกี่ยวอีก 2,000 บาทรวมแล้วเท่ากับข้าวหอมมะลิเลยเห็นไหมคะเท่ากับช่องแรกเลย 13,000 บาทนะคะ
13,000 บาทต่อตันนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือมติครม.วันนี้สีเหลืองส่วนแถวด้านหน้านะครับท่านผู้ชมที่ติดตามเป็นแฟนรายการมติครม.อยู่ก็จะรู้ว่า
ค่ะ
ข้าวขาวนะครับข้าวเจ้าข้าวขาวเนี่ยนะฮะก็มีนะครับสินเชื่อชะลอก็ 7,000 บาทต่อตันนะครับ
อืม
แล้วก็ค่าเก็บรักษาไว้ในยุ้งฉาง 1,500 นะฮะค่าพัฒนาคุณภาพค่าตากค่าอะไรต่างๆ
ค่ะ
2,000 นะครับรวมแล้วก็
ค่ะ
15,000 ข้าวหอมมะลินะครับ 9,500 นะครับค่าเก็บในยุ้งฉาง 1,500 ค่าพัฒนาค่าตากนะครับ
อืม
2,000 รวมแล้ว
ค่ะทีนี้
13,000 อันนี้เป็นต้นนะฮะ
ถามว่าคนที่ปลูกทั้งข้าวเหนียวและข้าวหอมมะลิ
ครับ
จะเข้าโครงการได้ไหมคำตอบก็คือเข้าในโครงการสินเชื่อชะลอได้นะคะสมมุติว่าเอาข้าวหอมมะลิเข้าไปแล้วทีนี้ปลูกข้าวเหนียวอีกนาทุ่งหนึ่งอ่ะมีข้าวเหนียวอยู่
มีที่ไหนปลูกเยอะแยะขนาดนั้น
มีที่บ้านดิฉันนี่แหละค่ะ
โอ้บ้านคุณขยันมากอ่ะ
มีนาสองทุ่งทุ่งหนึ่งปลูกข้าวเหนียวเอาไว้กินทุ่งหนึ่งปลูกข้าวเจ้าเอาไว้ขายไอ้ข้าวเหนียวเวลาปลูกเยอะๆก็แบ่งขาย
โอ้ยขยันอย่างนี้น่าเอาไปทำพันนะ
ห
คนจังหวัดอะไรอ่ะ
มายถึงข้าวหรือคน
ทั้งข้าวทั้งคนน่ะ
เนี่ยนะคะก็สามารถเอาข้าวเหนียวของท่านเนี่ยไปเข้าโครงการได้เพียงแต่ท่านจะไม่ได้เรื่องของค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าวตันละ 2,000 บาทอันนี้จะไม่ได้เพราะว่า
2,000 บาท คือได้ครั้งเดียว
ใช้ไปแล้ว
พูดง่ายๆว่า 2,000 บาทเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ได้ครั้งเดียว
ค่ะ
นะฮะที่เหลือก็ได้ตามปกตินะครับ
ระยะเวลานะคะตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนถึง 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าแต่ยกเว้นภาคใต้นะคะที่ยืดไปจนถึง 31 กรกฎาคมปีหน้าเพราะว่าข้าวเขาออกช้าหน่อยนะคะ
นี่แหละครับเกี่ยวข้องกับเกษตรกรนะครับอีกอันหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับเกษตรกรเหมือนกันนะครับเรื่องของสินเชื่อเกษตรแปลงใหญ่นะฮะ
ค่ะ โอ้โห
คือท่านผู้ชมอาจจะได้ยินคำว่าแปลงใหญ่เนี่ยในยุคสมัยของรัฐบาลชุดนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยากให้เกษตรกรเนี่ยมีความแข็งแรงมีความมั่นคงมีอำนาจต่อรอง
ค่ะ อืม อืม
กับนายทุนก็เลยคิดว่าเกษตรแปลงใหญ่นี่แหละ
อืม
ถ้าหัวเดียวกระเทียมลีบเนี่ยมันต่อรองกับใครไม่ได้
ใช่ซื้อของก็ซื้อได้แพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ไหม เขาแต่มันก็ต้องมีการสนับสนุนว่าเอาทำยังไงถึงเกษตรแปลงใหญ่ก็ต้องมีสินเชื่อสนับสนุนเกษตรแปลงใหญ่ความจริงก่อนหน้านี้เคยมีมาตรการออกมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมีมาตรการออกมาแล้วมันยังไม่ครอบคลุมเต็มที่นะครับพื้นที่เกษตรนะฮะก่อนหน้านี้ก็ครอบคลุมประมาณเท่าไหร่คุณรัชนี
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆแล้วมีทั้งหมด 2,000 แปลงนะคะแต่ว่ามีชาวนาที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเพียง
ครับ
86 กลุ่มเท่านั้นนะคะก็ทำให้ทางรัฐบาลเองก็ติดตามผลนะกระทรวงเกษตรก็ติดตามผลมาอ๋อในเมื่อไม่จูงใจให้เขาได้มาเข้าโครงการเพราะฉะนั้นต้องมีการขยายทั้งวงเงินสินเชื่อแล้วก็ระยะเวลาด้วย
ครับ คือบางทีมันไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่
อันใหม่มติครม.วันนี้เลยนะฮะกลุ่มเป้าหมายนี่ครอบคลุมนะครับ
ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรนะฮะวิสาหกิจชุมชน
อ่า อ่า
สหกรณ์การเกษตรนะครับทำเกษตรอะไรก็ได้นะฮะทำนาข้าวก็ได้ทำปศุสัตว์ก็ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็สุดแท้แต่เกษตรกรนะครับ แล้วก็สินเชื่อสนับสนุนนะฮะท่านผู้ชมครับอันเดิมเนี่ยเคยให้สินเชื่อไม่เกิน5ล้านบาทต่อแปลงใหญ่ใช่ไหมครับก็ไม่พอ
เป็นเท่าไหร่ล่ะคะ
วันนี้ไม่เกิน10ล้าน นะฮะไม่เกิน10ล้าน
อืม ค่ะ
อันเดิมสินเชื่อมันค่อนข้างจะสั้นให้อายุ2ปี แหมมันก็บางทีมันก็ทำอะไรไม่ทันใช่ไหม
มันไม่ทันค่ะ
ก็ครม.มีมติใหม่5ปี
สำหรับการกู้เพื่อลงทุนนะคะ
5ปี
เพื่อการลงทุน
นะฮะ ก็แบ่งเป็น2เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกก็คือสำหรับเกษตรแปลงใหญ่ที่กู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนอันนี้เนี่ยนะครับกำหนดชำระคืนให้เสร็จสิ้นไม่เกิน12เดือนนับแต่วันกู้พูดง่ายๆคือ1ปีนะฮะแต่ถ้ากู้เพื่อไปเป็นค่าลงทุนนะครับก็จะกำหนดการชำระคืนเป็นรายเดือนรายไตรมาสราย6เดือนรายปีก็เรียกว่าตามความสามารถของลูกหนี้ในการชำระนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงรวมกันแล้วต้องไม่เกิน5ปีนับแต่วันขอกู้
ค่ะ ค่ะ
นับแต่วันกู้นะฮะไม่ใช่วันขอกู้
ค่ะ
นับแต่วันที่ได้กู้นะครับ
พูดถึงการลงทุนนะคะบางคนก็อาจจะเอาไปซื้ออุปกรณ์เอาไปทำอะไรที่มันเป็น เรื่องของการลงทุนที่มันเป็นใหญ่ๆอะที่มันต้องใช้เวลาคืนทุนนานๆนะคะก็ใช้เวลา5ปีนะคะในการชำระ
ครับ ครับคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะมาตรการนี้ที่ออกมาอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่ารัฐบาลต้องการสนับสนุนให้เกษตรกรแข็งแรงและมีอำนาจต่อรองอย่างแท้จริง
ค่ะ โอ้ แล้วสินเชื่อถูกมากนะคะคุณผู้ชมคะสินเชื่อเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยนะคะให้แค่
ครับ
0.01% ต่อปีแทบจะให้เปล่าเลยนะ
คือเกษตรกรจ่าย
ค่ะ
ที่เหลือรัฐบาลชดเชยให้
3%
นะคือความตั้งใจนะครับนี่นะฮะอ้าวอีกโครงการหนึ่งนะครับวันนี้มติครม.เยอะมากเลยท่านผู้ชมฮะก็อยากจะให้รู้เรื่องราวของมติครม.เยอะๆนะครับเท่าที่เวลามีนะครับมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ
นะคะ ค่ะ
SME ผ่านโครงการค้ำประกันสินเชื่อ SME ทวีทุนเขาใช้คำนี้นะครับทวีทุนนะฮะก็คือว่า ในภาษาของนักธุรกิจเขาเรียกว่า PGS นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมี PGS ระยะที่ 1-5 แล้วซึ่งปรากฏว่าผู้ประกอบการ
อืม
SME เนี่ยเข้ามาใช้บริการเยอะมากคุณรัชนีจนกระทั่งบสย.บอกว่าเงินหมดแล้ว
ค่ะ อุ้ยเหรอยังไม่สิ้นสุดโครงการเลยนะสิ้นสุดโครงการสิ้นปีนี้นะ
นะครับ คือมันเต็มแล้ว เพราะฉะนั้น
อ๋อ
วันนี้ครม.ก็เลยมีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไข
ค่ะ
ค้ำประกันสินเชื่อผู้ประกอบการ SME เป็น PGS ระยะที่ 6 นะครับ เป็นยังไงฮะคุณรัชนี PGS ระยะที่ 6
ค่ะก็ขยายระยะเวลาออกไปนะคะแล้วก็ครอบคลุม
วงเงินค้ำประกันไม่เกิน
ค่ะ 40 ล้านบาทต่อรายนะคะ
ถูกต้อง นะครับ
บสย.จะเป็นคนค้ำประกันให้นะคะ
ระยะเวลาการค้ำประกันครับก็10 ปีอันเดิมเนี่ย7 ปีนะฮะอันนี้ขยายเวลาให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ผู้ประกอบการจะต้องรับภาระนะครับ 1.75% ต่อปี
อืม
นะฮะอันนี้รับภาระเองเพราะว่ารัฐบาลได้ค้ำประกันสินเชื่อให้แล้วนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะสิ้นสุดมิถุนายนปี 2561 นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แหมน่าสนใจทั้งนั้นเลย
แหมอยากมีเวลาสักชั่วโมงนะมีอีกหลายเรื่องนะเนี่ย
<laughs> แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนอยากจะทราบว่าเอ๊ะปีใหม่ได้หยุดกี่วัน
ครับ โอ
โอ้
ย้แถมกันมากเลยปีใหม่
ย เรื่องใหญ่ วันนี้คณะรัฐมนตรีบอกแล้วนะคะว่าเนื่องจาก31กับ1เนี่ยตรงกับเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้น
ครับ
วันที่2กับวันที่3ซึ่งตรงกับจันทร์อังคารหยุดชดเชยนะคะ
เป็น4 วัน
ไปเที่ยวกันเป็น4วันค่ะ
แล้วบางคนอาจจะอะไรนะ จันทร์อังคารใช่ไหม
โอ้ทุกบางคนเหมาแล้วค่ะ <laughs> เหมาทั้งสัปดาห์ก็แล้วแต่
พุธพฤหัสศุกร์อีก3 วันเพราะเดี๋ยวก็ต้องมาหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ แต่ว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ27 พฤศจิกายนจะเป็นวันสุดท้ายที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมมีอยู่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนสินค้าแล้วนะคะมาเดินใหม่ได้อีกนะคะ
ครับ โอ้เหรอฮะ
ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าโอ้โหของกินนี่เยอะมากเลยนะฮะไม่มาเนี่ยผิดหวังไม่มานี่เสียใจเลยนะครับเอาละครับหมดเวลาแล้วนะฮะสำหรับรายการวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับโชคดีทุกท่านฮะสวัสดีครับ
มากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึง